อสูรพลิกฟ้าเล่มที่ 63 บทที่ 2080 จักรพรรดิหมอก อีกครั้ง ร่างของเมิ่งเจี้ยนซีเกรงเขม็งขณะเอ่ยปากอย่างยากลำบาก เสด็จแม่อย่าบีบคั้นข้าเลย เมิ่งเสวียนเจวี่ตอบเสียงเย็น แม่ไม่ได้บีบคั้นเจ้าแต่กำลังช่วยเจ้าต่างหาก ตอนรู้ข่าวว่าเจี้ยนโจตายหัวใจแม่แหลกสลาย4ส่วนหากอีก6ส่วนกลับโล่งอกความตายของมันกับเมิ่งจิงเจ๋อย่อมเป็นการทำลายหลักฐาน จนไม่เหลือช่องโหว่เดิมที่ข้าตั้งใจจะปิดเรื่องนี้ไม่ให้เจ้ารู้แต่ไอ้หน้าโง่ไม่ได้ความสองตัวนั่นกลับยังปล่อยให้เมิ่งเจี้ยนยวนรอดกลับมา ความจริงแล้วเมิ่งเจี้ยนซีเองก็สงสัยว่าเมิ่งเจี้ยนโจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเมิ่งเจี้ยนยวนมานานแล้ว ในฐานะพี่น้องร่วมมารดามันย่อมทราบดีว่าเมิ่งเจี้ยนโจชิงชังเมิ่งเจี้ยนยวนถึงปานไหน นี่ยังเป็นเหตุผลว่าทำไมหลังเมิ่งเจี้ยนซีปลุกความเป็นเทพขึ้นมาเพิ่มจนได้รับฐานะโอรสเทพจือเมิ่งมันถึงเหยียบย่ำเมิ่งเจี้ยนโจ ผู้เป็นพี่เสียจมมิดปลักโคลนบทขยี้ความกล้าและความทะเยอทะยานทั้งหมดของอีกฝ่ายจนไม่เหลือ แต่มันไหนเลยจะคิดฝันว่ามารดาของตนก็มีส่วนรู้เห็นด้วยนางคือราชินีเทพของนครเทวสตรีผู้อยู่บนจุดสูงสุดของโลกหุบเหว ไม่มีเหตุผลอะไรให้นางต้องแบกรับความเสี่ยงใหญ่หลวงเช่นนี้หากเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกไปผลลัพธ์ที่ตามมาย่อมต้องร้ายแรงสุดประมาณแล้ว ส่วนเมิ่งเจี้ยนโจนั้นจวบจนวันตายยังไม่เคยรู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปล้วนแต่มีมารดาบังเกิดเกล้าคอยลอบชักใยอยู่เบื้องหลัง มันเชื่อมั่นมาตลอดว่าตนวางแผนได้รัดกุมไร้ช่องโหว่เชื่อว่าเรื่องทั้งหมดมีเพียงตัวเองกับเมิ่งจิงเจ๋อเท่านั้นที่รู้ ในอดีตข้ามั่นใจเกินไปว่าฐานะราชินีเทพของตัวเองไม่มีวันสั่นคลอนจนเกือบถูกนางเพศยานั่นชิงตำแหน่ง หลังจากนั้นแม่ถึงตระหนักได้ว่าห้ามประมาทศัตรูหน้าไหนเป็นอันขาดหน่ออ่อนที่อาจเป็นภัยต้องกำจัดถอนรากถอนโคนให้สิ้น เมิ่งเสวียนเจวิคว้าตัวเมิ่งเจี้ยนซีไว้ก่อนบังคับให้อีกฝ่ายสบตานาง เวลานี้เมิ่งเจี้ยนยวนไม่ใช่แค่ หน่ออ่อนอีกแล้วภัยคุกคามจากมันแทบจอรถคอหอยแล้วทำไมเจ้าถึงยังทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนอีก ลูกไม่ได้นิ่งเฉยเมิ่งเจี้ยนซีพยายามสงบใจลงแต่เวลานี้ข้าไม่สมควรและไม่อาจลงมือกับเมิ่งเจี้ยนยวนได้เป็นอันขาด แล้วแม่บอกให้เจ้าไปลงมือกับเมิ่งเจี้ยนยวนตอนไหน เมิ่งเสวียนเจวี เอ่ยเสียงแผ่วยามนี้เทพบิดรของเจ้ารักใคร่หวงแหนมันยิ่งกว่าอะไรลงมือกับมันเท่ากับขุดหลุมฝังตัวเองตอนนี้สิ่งที่เจ้าสมควรทำและยิ่งจำเป็นต้องทำก็คือการขัดขวางไม่ให้มันได้ขึ้นเป็นโอรสเทพจือเมิ่งหรืออย่างน้อยที่สุดก็อย่าปล่อยให้มันเข้ารับตำแหน่งโอรสเทพร่วมฐานะกับเจ้าได้โดยง่าย ไม่ใช่มาทำตัวโอหังไม่รู้สึกรู้สาอะไรแบบนี้ นางคว้าแขนเมิ่งเจี้ยนซีไว้พร้อมจิกนิ้วแน่นจนเล็บแทบฝังเข้าเนื้อจงจำเอาไว้นครเทวะจือเมิ่งแห่งนี้มีเพียงองค์เทพเท่านั้นที่มีอำนาจตัดสินชี้ขาด ต่อให้เจ้ามี10ท่านตา10ท่านลุงหนุนหลังอำนาจของเจ้าก็ยังไม่มีวันเหนือกว่าเทพบิดรมีเพียงการรักษาฐานะโอรสเทพของเจ้าไว้ให้มั่นคงเป็นโอรสเทพเพียงคนเดียวในสายตาเทพบิดร และสายตาของทั้งนครเทวะจือเมิ่งถึงตอนนั้นต่อให้เรื่องทุกอย่างถูกเปิดเผยออกมาแม้เทพบิดรเจ้าจะบันดาล โทสะหรือเคียดแค้นขนาดไหนเขาก็จะไม่มีวันป่าวประกาศต่อสาธารณชนหรือลากเจ้าเข้าไปเกี่ยวด้วยเพราะเจ้าเป็นตัวเลือกเดียวที่มีอยู่ ในภายภาคหน้าหลังเจ้ารับสืบทอดพลังเทวะของบิดาจนขึ้นเป็นองค์เทพจือเมิ่งแล้วต่อให้แม่ทำบาปมหันต์เลวร้ายกว่านี้เป็นสิบเป็นร้อยเท่า เจ้าก็สามารถสสางเรื่องราวได้ด้วยคำพูดเดียวต่อให้มีเมิ่งเจี้ยนยวนอีกแสนคนพวกมันก็เป็นได้เพียงข้ารับใช้ของเจ้าเท่านั้นเข้าใจหรือยัง เมิ่งเจี้ยนซีหลับตาลงก่อนลืมตาขึ้นตอบเสียงหนักแน่นลูกเข้าใจแล้วลูกจะทำตามคำสอนของเสด็จแม่ ต่อให้เป็นหน่ออ่อนเล็กจ้อยก็ต้องกำจัดเสี้ยนหนามทิ้งเสียแต่แรก ดีมากเมิ่งเสวียนเจวิคลายมือออกในที่สุด ต้องแบบนี้ถึงสมเป็นซีเออของข้าทีนี้ก็ไปหาท่านตาเจ้าได้แล้วตำหนักห้วงฝัน6ใน9แบกรับชะตาอยู่ข้างเจ้าแล้วท่าทีของเจ้าจะเป็นตัวตัดสินพิธีแต่งตั้งในอีก7วันให้หลัง เมิ่งเจี้ยนซีออกมาจากตำหนักราชินีเทพพร้อมถอนหายใจยาว ยามนี้เองเมิ่งเจี้ยนเจ๋อพลันห่อมาด้วยสีหน้าร้อนใจฝ่าบาทท่านทราบข่าวหรือยังเทพบิดรคิดแต่งตั้งเมิ่งเจี้ยนยวนขึ้นเป็นโอรสเทพจือเมิ่งคนที่สองกำหนดพิธีในอีก7วันให้หลัง ข้ารู้แล้วเมิ่งเจี้ยนซีตอบกลับอย่างไร้ เรี่ยวแรง เมิ่งเจี้ยนเจ๋อมองดูสีหน้าอีกฝ่ายก่อนกล่าวอย่างขุ่นเคืองเทพบิดรคิดอะไรอยู่นี่มันไร้เหตุผลสิ้นดี ไร้เหตุผลจริงแท้เมิ่งเจี้ยนซีพยักหน้าเห็นด้วยมันเหม่อมองไปเบื้องหน้าพลางพึมพำเสด็จแม่เพิ่งถามข้าเรื่องนี้เพื่อปลอบใจนาง ข้าเลยบอกไปว่าเทพบิดรทำไปเพราะความยินดีความรู้สึกผิดและความคิดหมายอยากชดใช้นับว่าสมเหตุสมผลแล้วหากความจริงแล้วข้าไม่เข้าใจเลยว่าเทพบิดรคิดทำสิ่งใดกันแน่ หากเทพบิดรทำไปด้วยความรักและความปรารถนาอยากชดใช้ทำเช่นนี้กลับเป็นการทำร้ายเมิ่งเจี้ยนยวนแทน อย่างไรเสียมันก็หายสาบสูญไปนานแล้วเวลานี้ ไม่เหลือรากฐานหรือคนหนุนหลังในนครเทวะอีกยิ่งไม่ต้องพูดถึงกระแสมวลชนการผลักดันมันขึ้นรับตำแหน่งโอรสเทพอย่างกระทันหันนี้ นอกจากความเคารพที่ได้มาอย่างผิวเผินแล้วสิ่งที่จะตามติดมาย่อมเป็นความกังขาสายตาเย็นชาความสงสัยและความไม่สบายใจอีกมาก หากข้าเป็นเมิ่งเจี้ยนยวนข้าคงรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเนื้อที่กำลังโดนย่างบนเตาถ่านหรูหราเทพบิดร ปราดเปรื่องหลักแหลมถึงเพียงไหนท่านมีหรือจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ เมิ่งเจี้ยนซีกล่าวเนิบช้าด้วยความงุนงงไม่อาจทำความเข้าใจได้เลย ต่อให้ตัวมันฉลาดปราดเปรื่องกว่านี้เป็นสิบเป็นร้อยเท่าก็คงนึกไม่ถึงว่าผู้ หนุนหลังหยุนเช่อไม่ได้มีแค่ตัวเมิ่งคงฉานเท่านั้นหากยังมีนครเทวะเจอเทียนอีก ด้วย การกระทำของเมิ่งคงฉานเกิดจากความรักและความปรารถนาจะชดใช้ให้อย่างไม่ต้องสงสัยก็จริงหากยังเป็นการมอบฐานะที่เหมาะสมให้แก่หยุนเช่อเพื่อแสดงความซาบซึ้งให้ฮั่วฝูเฉินเห็นอีกด้วย ต่อให้ไม่นับเรื่องเหตุผลแต่การกระทำของเทพบิดรไม่ได้แยแสสนใจความรู้สึกของฝ่าบาทเลยแม้แต่น้อยเมิ่งเจี้ยนเจ๋อลดเสียงลงพิธีแต่งตั้งในอีก7 วันให้หลังฝ่าบาทมีแผนจะทำอย่างไร เมิ่งเจี้ยนซีชะงักฝีเท้าก่อนพึมพำตอบกลับสองคำกำจัด เมิ่งเจี้ยนเจ๋อหันมาจ้องอีกฝ่ายตาค้าง แม้พวกเราจะแตะต้องเมิ่งเจี้ยนยวนไม่ได้แต่พวกเราจะต้องทำให้พิธีในอีก7 วันข้างหน้าเป็นความอัปยศชั่วชีวิตมันให้ได้ พวกเราต้องทำให้มั่นใจว่าฐานะโอรสเทพของมันมิได้นำมาซึ่งเกียรติยศหากเป็นตราประทับแห่งความอับอายที่ทุกคนล้วนต่างดูแคลน ทราบแล้วเมิ่งเจี้ยนเจ๋อพยักหน้ารับแช่มช้าสองตาทอแววตื่นเต้นออกมา ข้าลงมือเองไม่ได้หรืออาจถึงขั้นต้องแซงทำเป็นหนุนหลังมันเมิ่งเจี้ยนซีขมวดคิ้วเจ้ารู้ว่าต้องทำอะไร ฮั่วชิงหญิงเหินร่างลงมาจากนาวาปราณ ก่อนจะเห็นฮั่วฝูเฉินยืนอยู่ด้วยสีหน้าเรียบนิ่งคล้ายกำลังรอนางกลับมา ชายลีอยู่ไหนฮั่วชิงหญิงถามทำไมข้าสัมผัสถึงนางไม่ได้ นางเข้าค่ายกลเจ็ดดาราทอลายสวรรค์ไปแล้วฮั่วฝูเฉินตอบตามตรง ว่าอะไรฮั่วชิงหญิงขมวดคิ้วแน่น นางรู้ว่าเจ้าจะต้องหยุดนางไว้แน่ก็เลยชิงเข้าไปก่อนเจ้ากลับมาฮั่วฝูเฉินกล่าวอย่างสงบเวลานี้เจ็ดดาราศาสตร์สว่างค่ายกลถูกเปิดใช้เจ้าคิดห้ามนางก็สายเกินไปแล้ว ฮั่วชิงหญิงถลึงตามองอีกฝ่ายด้วยสายตาเย็นชาก่อนหันกายเตรียมจากไป ยังมีข่าวดีสำหรับอนาคตของฉายหลี่ด้วย จริงแท้พอเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฮั่วฉายหลี่ฮั่วชิงหญิงก็ชะงักร่างทันที เมิ่งคงฉานเพิ่งติดต่อมาแต่ไม่ใช่ด้วยเรื่องผลลัพธ์จากวิชาดิ่งฝันหากเป็นฮั่วฝูเฉินเว้นช่วงไปเล็กน้อยก่อนเล่าออกมาช้าๆมันพบว่าความจริงแล้วหยุนเช่อคือเมิ่งเจี้ยนยวนที่หายสาบสูญไปเมื่อ100 ปีก่อน ฮั่วชิงหญิงตะลึงไปครู่หนึ่งก่อนเบนสายตากลับมาช้าๆเป็นความจริง เมิ่งคงฉานเป็นคนพูดเองฮั่วฝูเฉินตอบอีกอย่าง หยุนเช่อก็สูญเสียความทรงจำช่วงก่อนอายุ10 ปีไปอายุเองก็ตรงกันเรื่องเหล่านี้เจ้าเองก็เคยบอกข้าแล้วตอนนี้พอมาลองย้อนนึกดูก็ตรงกับ เมิ่งเจี้ยนยวนที่หายสาบสูญไปช่วงนั้นพอดี ฮั่วชิงหญิงพึมพำถึงกับมีเรื่องบังเอิญเช่นนี้ โลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลเต็มไปด้วยเรื่องชวนพิศวงโดยแท้ฮั่วฝูเฉินทอดถอนใจ แต่ก็ช่วยให้เรื่องระหว่างฉายหลี่กับหยุนเช่อง่ายดายขึ้นมากอย่างน้อยพวกเราก็ไม่ต้องแบกรับเอาไว้เพียงลำพังแล้ว เมิ่งคงฉานเพื่อแสดงความซาบซึ้งและอยากมอบฐานะที่เหมาะสมกับฉายหลี่ให้หยุนเช่อโดยเร็วที่สุดจึงออกฎีกาแต่งตั้งหยุนเช่อเป็นโอรสเทพจือเมิ่งคนที่สองกำหนดพิธีแต่งตั้งในอีก7 วันนับจากนี้ ฮั่วชิงหญิงสะบัดหน้ากลับมาทันทีทำแบบนี้ไม่ใช่เท่ากับ ผลักไสหยุนเช่อให้เป็นที่สนใจแล้วครอบครัวฝั่งมารดาของเมิ่งเจี้ยนซีมีรากฐานอำนาจเข้มแข็งเจ้ายัง เคยบอกว่ามันมากด้วยปัญญาและความทะเยอทะยานต่อให้หยุนเช่อคือเมิ่งเจี้ยนยวนมันก็ยังโดดเดี่ยวปราศจากเส้นสายยามหวนคืนอยู่ดี ฝืนผลักดันหยุนเช่อขึ้นเป็นโอรสเทพจือเมิ่งอีกคนย่อมชักนำให้เมิ่งเจี้ยนซีและครอบครัวฝั่งมารดาของมันตอบโต้แน่เรื่องนี้เจ้าเองก็รู้ดี ฮั่วฝูเฉินยิ้มแย้มก็ถือเป็นการฝึกฝนและบททดสอบสำหรับเจ้าหนูนั่นไม่ใช่หรือคนเราจะเติบโตได้ไวที่สุดก็ต้องอาศัยสภาพแวดล้อมแบบนั้นนี่แหละ นครเทวะจือเมิ่งได้ส่งเทียบเชิญมาหรือยังฮั่วชิงหญิงพลันถามขึ้น ฮั่วฝูเฉินส่ายหน้าข่าวสมควรแพร่ออกไปแล้วแต่เมิ่งคงฉานเหมือนไม่คิดเชิญแขกจากห้านครเทวะที่เหลือเมื่อถึงตอนนั้นเดี๋ยวข้าค่อยให้เจ้า ไม่จำเป็นฮั่วชิงหญิงตอบเสียงเย็นอย่างเด็ดขาดข้าจะไปเอง บุรุษที่ฉายหลี่เลือกมาจะปล่อยให้โดนรังแกได้เยี่ยงไร แม้ยามอยู่ต่อหน้าองค์เทพฮั่วซินวาจาของฮั่วชิงหญิงยังล้วนเป็นเพียงประโยคบอกเล่าไม่ได้ขอความคิดเห็น7 วันหลังจากนี้ข้าจะไปยังนครเทวะเจ๋อเทียนเองเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไป ตาเท่าเมิ่งชางจีนั่นข้าไม่ได้เจอหน้ามันมานานแล้ว ชิงหญิงเรื่องนี้ฮั่วฝูเฉินยกมือขึ้นหากทำได้เพียง มองดูฮั่วชิงหญิงเหินกายจากไปก่อนค่อยๆส่ายหน้าอย่างจนใจ หุบเหวภายในทะเลหมอก กลุ่มคนจำนวน10 กว่าคนสวมชุดเหมือนกัน เห็นได้ชัดว่ามาจากพรรคสำนักเดียวกัน พวกมันทุกคนล้วนแต่บาดเจ็บหนักเบาคละกันไปบนพื้นรอบด้านเกลื่อนกลิ่นด้วยซากศพสัตว์อสูรหุบเหวที่ยังไม่สลายตัวเป็นเท่าหุบเหวชัดเจนว่าเพิ่งผ่านการต่อสู้ กันมาอย่างดุเดือด คนครึ่งหนึ่งคอยเฝ้าระวังอีกครึ่งล้อม รอบเด็กหนุ่มเยาว์วัยที่สุดคนหนึ่งเอาไว้ชายวัยกลางคนที่เป็นผู้นำกลุ่มท่าฝ่ามืออยู่บนร่างเด็กหนุ่มก่อนค่อยส่ายหน้าอย่างหนักใจ เท่าหุบเหวแทรกซึมเข้าสู่หัวใจไร้ทางช่วยแล้ว คำว่าแทรกซึมเข้าสู่หัวใจ ทำให้สีหน้าของทุกคนรอบด้านพากันหม่นหมองลงจากความรู้ความเข้าใจของพวกมัน เรื่องนี้มีเพียงความตายเท่านั้นที่รออยู่ เท่าหุบเหวไม่อาจควบคุมไม่มีวันดับสูญทั้งยังขับสลายยากเย็นยิ่งเมื่อถูกเท่าหุบเหวแทรกซึมเข้าหัวใจก็เท่ากับหมดหนทางรอดโดยสิ้นเชิง ไม่นะบุรุษร่างสูงที่อยู่ใกล้เด็กหนุ่มที่สุดน้ำตาล้นมันส่ายหน้าไปมาด้วยความ สับสนอย่างไม่อาจทำใจยอมรับอาจารย์ลุงท่านต้องวินิจฉัยผิดแน่บาดแผลของศิษย์ น้องมู่ไม่ได้ร้ายแรงปานนั้นแล้วทำไม เด็กหนุ่มคว้าแขนอีกฝ่ายไว้พลางฝืนเค้นรอยยิ้มด้วยใบหน้าซีเซียวศิษย์พี่หาน เราทุกคนต่างมีชะตาของตัวเองท่านอย่าคิดมากไปเลยแต่น่าเสียดายที่ข้าไม่อาจทำตามสัญญาได้ บุรุษร่างสูงก้มหน้าต่ำขณะขบฟันแน่นลำคอจุกด้วยอารมณ์อัดอั้น ศิษย์พี่หานข้ามีเรื่องจะขอร้องข้าไม่อยากตายในทะเลหมอก ได้บุรุษร่างสูงตอบรับเสียงแหบพร่าข้าจะพาเจ้าออกไปเองต่อให้ต้องตาย อย่างน้อยพวกเราก็สมควรได้ตายในสภาพสมบูรณ์ไม่ใช่กลายเป็นธุลีในทะเลหมอกนี่ ทันทีที่มันกล่าวจบรอบด้านพลันดังกระหึ่มด้วยเสียงกรีดร้อง นั่นมันอะไร เมื่อเงยหน้าขึ้นมองที่สุดปลายฟ้าไกลออกไป ปรากฏม่านหมอกหนาทึบม้วนตัวถาโถมทำให้ท้องนภาที่หม่นหมองเป็นทุนเดิมยิ่งมืดมิดขึ้นอีกหลายส่วน ทุกคนพากันยืนนิ่งอึ้งจนมีคนหนึ่งพึมพำอย่างเมื่อลอยฉากแบบนี้เหมือนกับเรื่องเล่าขาน ทันใดนั้นเสียงคำรามหน้าหวาดหวั่นเปี่ยมล้นด้วยพลังไร้สิ้นสุดพลันดังลั่นใส่สองหูประดุจเสียงของมารร้าย จักรพรรดิหมอกเสด็จทุกชีวิตจงหลีกทาง ทุกถ้อยคำล้วนสั่นสะท้านดวงจิตคล้ายกระแทกลึกถึงดวงใจจนทุกคนพากันหน้าเปลี่ยนสี จักรพรรดิหมอกใช่ที่เขาลือกัน ไม่ใช่พวกมันบอกว่าเป็นเรื่องปาหีเหลวไหลหรอกหรือ ลือกันว่าเมื่อครั้งจักรพรรดิหมอกปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อหลายเดือนก่อนยังชักนำให้เทพกิเลนหุบเหวที่อาศัยอยู่ในห้วงลึกทะเลหมอก ปรากฏตัวก่อวอดหายนะกลบฝังชีวิตนับไม่ถ้วนต่อให้เป็นแค่เรื่องปาหีก็ยังไม่ใช่คนที่พวกเราจะล่วงเกินได้อยู่ดี ชายวัยกลางคนรีบตะโกนทันทีเร็วเข้ารีบไป เสียงในม่านหมอกสีเทาพลันเจือด้วยโทสะบางเบาใสหัวไป คลื่นนนน พื้นปฐพีสั่นไหวพายุหอบหนึ่งพุ่งออกมาจากม่านหมอกเทากระแทกบรรดาคนที่กำลังตกใจกลัวจนลอยไปไกลหลายลี้ เหลือเพียงเด็กหนุ่มผู้โดนเท่าหุบเหวแทรกซึมเข้าสู่หัวใจไร้หนทางรอดที่ยังคงนอนนิ่งอยู่กับที่ไม่ถูกลมพายุแต่ต้องแม้แต่น้อย ชายวัยกลางคนรีบลุกขึ้นก่อนตะเบงเสียงสั่งไปอย่าหันหลังกลับ บุรุษร่างสูงลุกขึ้นก่อนพบว่าเด็กหนุ่มถูกทิ้งไว้เบื้องหลังม่านหมอกเทายิ่งมายิ่งคืบใกล้ ม่านตาของมันหดวูบขณะส่งเสียงร้องแต่ศิษย์น้องมู่ ไม่มีเวลามาสนใจแล้วชายวัยกลางคนตอบตัวมันหมดทางรอดแล้วหากพวกเรายังอยู่ต่อคงไม่พ้นถูกร่างแหไปด้วย บุรุษร่างสูงกัดฟันแน่นก่อนผลักชายวัยกลางคนออกท่านอาจารย์ลุงรีบไปเถอะไม่ต้องห่วงข้า มันเปล่งเสียงคำรามก่อนพุ่งร่างกลับไปทางเด็กหนุ่มทะยานเข้าใส่ม่านหมอกสีเทาที่กำลังม้วนตลบ หานสู้ชายวัยกลางคนร้องเรียกหากทำได้เพียงกัดฟันเหาะหนีไปพร้อมศิษย์ที่เหลือ ตึง บุรุษร่างสูงโซเซร่วงลงกระแทกพื้นอย่างแรงมันม้วนกลิ้งวิ่งไปอุ้มร่างเด็กหนุ่มขึ้นมาอย่างว่องไวหากขณะลุกขึ้นยืนก็พบว่าม่านหมอกสีเทาอยู่ประชิดใกล้เพียงเอื้อม หานสู้เบิกตากว้างเมื่อมองเห็นดวงเนตรสีเทา ขนาด ยักษ์ ที่ผลุบผลุบโผล่โผล่อย่างบิดเบี้ยววุ่นวายท่ามกลางม่านหมอกสีเทา มนุษย์ตัวจ้อยขวัญกล้าบังอาจท้าทายอำนาจเรา แรงกดดันหน้าพรั่นพรึงแทบบดขยี้ดวงจิตบุรุษร่างสูงตัวสั่นระริกหากยังกัดฟันตะโกนตอบกลับไปข้าเป็นเพียงมนุษย์ต้อยต่ำไหนเลยจะกล้าล่วงเกินจักรพรรดิหมอก แต่ศิษย์น้องข้าถูกเฒ่าหุบเหวแทรกซึมเข้าหัวใจไร้หนทางรอดแล้วข้าเพียงหวังอยากพาเขาออกไปนอกทะเลหมอกให้ได้ตายอย่างสมเกียรติ หาได้มีเจตนาล่วงเกินท่านไม่ได้โปรดขอจักรพรรดิหมอกโปรดละเว้นด้วยข้าหานสู้จะสำนึกบุญคุณนี้ไปชั่วชีวิต ฮ่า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  จักรพรรดิหมอกกลับตอบด้วยเสียงหัวเราะ ภักดีมากคุณธรรมใจแข็งไม่กลัวตายคู่ควรรับความเมตตาจากเรา ม่านหมอกเทาพลันถาโถมเข้าใส่พร้อมคำพูดของจักรพรรดิหมอก บุรุษร่างสูงได้แต่เค้นเสียงแผ่วเบาออกมาหากไม่กล้าขัดขืนทว่าเฒ่าหุบเหวที่ สมควรแทรกซึมเข้าร่างกลับไม่ปรากฏม่านหมอกเทาปกคลุมร่างทั้งสองอยู่เพียงไม่กี่ลมหายใจก็เลือนหายไปอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันไอมรณะสีเทาหนาแน่นบนตัวเด็กหนุ่มเองก็สลายตามไปด้วย ฮ่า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 ม่านหมอกเทาเคลื่อนตัวจากไปพร้อมเสียงหัวเราะของจักรพรรดิหมอกที่เริ่มจางหาย ศิษย์พี่หาน เด็กหนุ่มพยายามยันตัวลุกขึ้นก่อนยกมือขึ้นจ้องมองฝ่ามือตนขณะพึมพำคล้ายกำลังฝันไป เฒ่าหุบเหวทั้งหมดที่กัดกร่อนอยู่ในร่างข้าพวกมัน ทั้งสองกลับไปรวมกลุ่มกับชายวัยกลางคน เมื่อชายวัยกลางคนโคจรลมปราณผ่านร่างเด็กหนุ่ม มันก็นิ่งอึ้งด้วยสองตาเบิกกว้างอยู่พักใหญ่คล้ายได้พบเห็นความฝันน่าเหลือเชื่อที่สุดในชีวิต ท่านอาจารย์ลุง บุรุษร่างสูงถามอย่างสงสัย หรือว่า เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ชายวัยกลางคนส่ายหน้าไปมาคล้ายวิญญาณหลุดจากร่างเท่าหุบเหวแทรกซึมเข้าหัวใจไร้ทางเยียวยาแล้วชัดๆแต่นี่กลับหายไปจนหมดสิ้น ผู้คนโดยรอบต่างมองหน้ากันไปมาคล้ายเพิ่งได้ยินสำเนียงมารจากโลกอื่น ศิษย์คนหนึ่งกระซิบเสียงแผ่วไม่ใช่กล่าวกันว่าเมื่อเท่าหุบเหวแทรกซึมเข้าสู่หัวใจต่อให้เป็นจักรพรรดิหุบเหว ผู้สูงส่งเหนือแดนสุขาวดียังไม่อาจขับสลายได้หรอกหรือแล้วทำไมถึง หรือว่าจักรพรรดิหมอกจะมีอยู่จริง เด็กหนุ่มพลันหันกายไปคุกเข่าตามหลังทิศที่จักรพรรดิหมอกหายตัวไปพร้อมตะโกนด้วยเสียงสะอื้น ข้ามู่เฉิงศิษย์ของพรรคชิงหยุน ขอบคุณ จักรพรรดิหมอกที่เมตตาชั่วชีวิตนี้ข้าจะขอศรัทธาในตัวท่าน แม้นตายไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ไม่มีเสียงใดตอบกลับหากทุกคนต่างพากันเงียบเสียงลงพร้อมหัวใจที่พลิกผันอย่างสิ้นเชิง หลังจากนั้นไม่นานข่าวลือเรื่องจักรพรรดิหมอกที่ปรากฏตัวอีกครั้งทั้งยังสามารถช่วยสลายเถ้า หุบเหวที่กัดกร่อนร่างได้ก็แพร่กระจายไปทั่วชายขอบทะเลหมอกก่อนยิ่งแผ่ขยายวงกว้าง ออกไป หยุนเช่อเดินออกมาจากมิติฝึกตนพลางบิดขี้เกียจ เมื่อสัมผัสได้ถึงรัศมีพลังของชายหนุ่มร่างของเด็กสาวพร้อมกลิ่นหอมจรุงก็วิ่งเข้ามาหาทันที นายน้อยท่านออกมาเสียทีอีก3ชั่วยามพิธีรับตำแหน่งโอรสเทพจะเริ่มขึ้นแล้วหากท่านยังไม่ออกมาอีก หากนายน้อยยังไม่ยอมออกมาอีกจานอีคงได้ร้องให้แน่แล้วอีกเสียงหวานดังขึ้นเป็นเมิ่งจื่อยวนเดินเข้ามาด้วยฝีเท้าแผ่วเบาพร้อมถือเสื้อคลุมสีเงินไว้นายน้อยให้พวกเราช่วยท่านแต่งตัวเถอะ หยุนเช่อยื่นมือออกมาเดี๋ยวข้าจัดการเอง ไม่มีทางเมิ่งจื่อยวนขยับตัวหลบก่อนมุ่ยหน้าพร้อมกล่าวอย่างตัดพ้อท่านไม่ยอมให้พวกเราช่วยอาบน้ำตอนนอนก็ไม่ยอมเรียกไปปรนนิบัติ ถ้าขนาดแต่งตัวยังไม่ยอมให้ช่วยอีกพวกเราก็คงละอายใจเกินกว่าจะอยู่เคียงข้างท่านในฐานะสาวใช้แล้ว หลิวจานอีรีบพยักหน้าเห็นด้วย ก็ได้ก็ได้หยุนเช่อได้แต่พยักหน้ารับอย่างจนใจก่อนตามทั้งคู่เข้าไปในห้องนอน พอกลับออกมาทั่วร่างหยุนเช่อก็ปกคลุมด้วยแสงสีเงินยวงเวียนวนดุจภาพมายาฝันทุกย่างก้าวเปี่ยมล้นด้วยสง่าบารมีจนเด็กสาวทั้งสองต้องเหม่อมองตาค้างอยู่นาน พอดีตัวก็จริงแต่ออกจะฉูดฉาดไปหน่อย หยุนเช่อดูพอใจไม่น้อยก่อนส่งเสียงเรียกแผ่วเบา โสยวน เงาร่างชายชราร่อนลงมาจากฟ้าก่อนคุกเข่าลง ยังมีพอมีเวลาบอกข้าทีว่าจะมีใครมาร่วมพิธีแต่งตั้งนี้บ้าง หยุนเช่อกล่าวด้วยสีหน้าสบายใจคล้ายกำลังถามไถ่สารทุกข์สุขดิบไม่กังวลใจอะไรแม้แต่น้อย